พระผู้มีพระภาคพระองค์เองก็ทรง สัจชายะสาธยาย ปฏิจจสมุปบาท เมื่อเวลาพระองค์อยู่วิเวกหลีกเร้นผู้เดียว พระองค์ก็สาธยายสิ่งที่พระองค์ตรัสรู้ ความตายมีเหตุเกิดจากอะไรและความตายจะดับไปได้อย่างไร ปริญญาตรีโทเอกที่เราเรียนมาไม่มีปริญญาไหนสอน นะ ใช่ไหม เนี่ยไม่มีปริญญาไหนสอนนะ วันนี้เรามาที่ศาลาไม้เนี่ยเรากำลังมาทำปริญญา ปริญญาของพระผู้มีพระภาคคือการละราคะโทสะโมหะได้ ถ้าโยมละได้โยมได้ปริญญา นะ หรืออาจจะละได้ครึ่งใบ ไม่เต็มใบ ละได้หน่อยนึงก็ยังดีเป็นสัทธานุสาลี ไปรอรับปริญญาอีก7ชาติ นะ แต่ธรรมะนี้มีคุณค่ากว่าธรรมะหรือองค์ความรู้ที่โยมได้มาทั้งหมดในชีวิต เพราะว่าได้แล้วไม่เสื่อม ธรรมะนี้ได้แล้วไม่เสื่อม ยิ่งถ้าโยมสามารถ ในสมัยมนุษย์เนี่ยสามารถ ในธรรมะ อันนี้ของ พระตถาคตเนี่ยอย่างคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ มันจะตามโยมไปยันภพหน้า ซึ่งพระองค์จะรับประกันว่าแม้เธอจะมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละ ต่อให้ขาดสติช่วงเวลาตาย ซึ่งโดยปกติมีสติหลงลืมเมื่อกระทำกาละเนี่ยจะไปเกิดในนรกกำเนิดชาหรือเปรตวิสัย แต่บุคคลที่สร้างเหตุแบบนี้ จะไปเกิดเป็นเทพนิกายหมู่ใดหมู่หนึ่ง ไม่รู้ละพระองค์บอกหมู่ใดหมู่หนึ่งต้องได้เป็น นะ ไม่ระบุว่าหมู่ใด บอกหมู่ใดหมู่หนึ่ง แล้วบทแห่งธรรมทั้งหลายย่อมปรากฏแก่เธอผู้มีความสุขในภพนั้น สติบังเกิดขึ้นช้าแต่การบรรลุธรรมย่อมบังเกิดขึ้นได้ในเร็วพลัน เขาจะระลึกถึงบทแห่งธรรมได้ด้วยตนเองเห็นนะ นี่ไง มันตามโยมไปไง ตามโยมไปได้